เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของคุณภูมิครับ ซึ่งคุณภูมิได้เจอกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองเมื่อสิบกว่าปีก่อน เรื่องราวมีอยู่ว่า สมัยที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อมีอาชีพค้าขายของเก่า แต่คุณภูมิไม่ได้สนใจธุรกิจของพ่อมากนัก รู้แค่เพียงว่าสินค้าส่วนใหญ่จะถูกเก็บไว้ที่โกดังหลังบ้าน ซึ่งปิดล็อกแน่นหนาแต่ไม่ใช่แค่โกดังหลังบ้านเท่านั้นนะครับ ยังมีบางสิ่งที่ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องปิดตาย อยู่ที่ชั้นบนสุดของบ้าน ซึ่งมีผ้ายันจากเกจิอาจารย์แปะไว้เต็มไปหมด คุณพ่อบอกเพียงว่า ห้ามเข้าไปในห้องนี้โดยเด็ดขาด และตั้งแต่จำความได้ คุณภูมิเองก็ไม่เคยเห็นคุณพ่อเข้าไปในห้องนั้นเช่นกัน เมื่อถามหาเหตุผลคุณพ่อก็ไม่เคยตอบเลยสักครั้ง จนสุดท้ายเขาจึงเลิกถามไปเอง กลายเป็นความเคยชินที่ทำให้ไม่ได้สนใจห้องนั้นอีกเลย กระทั่งเมื่อราวสิบปีก่อน คุณพ่อของคุณภูมิป่วยหนัก วันหนึ่ง ขณะที่เฝ้าไข้ที่โรงพยาบาล คุณภูมิได้ถามถึงเรื่องห้องปิดตายนั้นอีกครั้ง และคราวนี้คุณพ่อก็ยอมตอบ ท่านบอกเพียงว่าห้องนั้นเก็บรักษาความลับที่ไม่ควรมีคนรู้ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรมีอยู่บนโลกใบนี้ พร้อมกับบอกว่า เมื่อไหร่ที่ได้ออกจากโรงพยาบาล คราวนี้ท่านจะเผามันให้สิ้นซาก แต่วันนั้นมันก็ไม่เคยมาถึง เมื่ออาการของท่านยิ่งทรุดหนักลงเรื่อยๆจนในที่สุด คุณพ่อของคุณภูมิก็จากโลกนี้ไป คุณภูมิเล่าว่าตอนนั้น เขาได้ยินเสียงหัวเราะแหลมสูง ฟังดูประหลาด พร้อมกับลมเย็นเฉียบที่พัดวูบเข้ามา แต่เมื่อถามหมอกับพยาบาลที่อยู่ในห้องด้วยกันแล้ว ก็พบว่ามีเพียงคุณภูมิเพียงคนเดียวที่สัมผัสสิ่งนั้นได้ หลังจากคุณพ่อเสียชีวิต คุณภูมิก็คิดถึงห้องปิดตายห้องนั้นขึ้นมา แวบแรก เขาคิดถึงคำพูดของผู้เป็นพ่อ ว่าจะกลับมาเผามันทิ้ง หากแต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับมีมากกว่า คุณภูมิจึงตัดสินใจขัดคำสั่งของพ่อ และเรียกช่างมาตัดแม่กุญแจ และโซ่หนาที่คล้องห้องไว้ออกไปเสีย ในทีแรก ช่างตัดกุญแจก็ปฏิเสธ เพราะเห็นแผ่นผ้ายันที่แปะอยู่หน้าห้อง ด้วยตัวช่างเองแกเป็นคนแถบภาคอีสาน จึงคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดี แกบอกว่ามันคือยันสะกดวิญญาณ ใช้กดพลังอาฆาตของผีตายโหง ไม่ให้ออกมาสร้างความเดือดร้อน แต่ว่าคุณภูมิในตอนนั้น ไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ จึงยังยืนยันคำเดิม หลังจากเจรจากันอยู่นาน ช่างกุญแจเสนอให้นิมนต์พระ มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสียก่อน หลังจากนั้นจึงยอมตัดสายโซ่ให้ ห้องนั้นเป็นเพียงห้องไม้เก่าๆไม่มีเครื่องเรือนเลยสักชิ้น มีเพียงกระดาษไขแผ่นใหญ่ ปิดทับไว้ที่ผนังด้านหนึ่ง คุณภูมิจึงค่อยๆแกะมันออกอย่างระมัดระวัง ยิ่งกระดาษไขใบนั้นหลุดออกมามากเท่าไหร่ คุณภูมิยิ่งรู้สึกว่าบรรยากาศในห้อง มันเริ่มอึดอัดมากขึ้น เหมือนมีอากาศมากดทับ จนเขาแทบหายใจไม่ออก ลมหวีดหวิวที่พัดโกรกเข้ามาในห้อง รวมตัวกันคล้ายเสียงร้องห้ามของชายแก่ ผสมกับเสียงแหลมสูงที่กำลังร้องระงม คุณภูมิพยายามจะปิดกระดาษใบนั้นกลับไปที่เดิม แต่เขากลับไม่สามารถหยุดการกระทำของตัวเองลงได้ ในที่สุด คุณภูมิก็ได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังกระดาษแผ่นนั้น มันคือแผ่นหนังที่ถูกแต่งแต้มไว้ด้วยสีสันต่างๆ ที่เริ่มซีดจางไปตามกาลเวลา แต่ยังพอมองออกว่าเป็นรูปบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง มีต้นไม้ใหญ่ แผ่ให้ร่มเงาอยู่กลางลานบ้าน ที่ใต้ต้นไม้ คือหญิงชายคู่หนึ่งยืนเคียงกัน ในอ้อมกอดของหญิงสาวเหมือนจะอุ้มบางสิ่งไว้ ซึ่งคุณภูมิก็มองไม่เห็นชัดนัก รูปบนผืนหนังนั้น ให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด อีกทั้งยังเต็มไปด้วยห้วงอารมณ์ที่แรงกล้า เพียงแค่จ้องมอง ก็รู้สึกได้ถึงความโศกเศร้า และเครียดแค้นรุนแรงปั่นป่วนอยู่ในใจไปหมด คุณภูมิจึงตัดสินใจนำภาพวาดนั้นออกมา แล้วนำไปแขวนไว้ที่ห้องรับแขกกลางของบ้าน และจัดแจงทำความสะอาดห้องปิดตายนั้น เผื่อไว้ใช้ประโยชน์อะไรต่อในอนาคต ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาสังเกตว่าสีแดงบนผืนหนังนั้น มันดูเข้มและขยายกว้างมากขึ้น ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพราะสภาพอากาศที่ร้อนชื้นของฤดูฝน จึงสั่งให้ช่างมาทำกรอบกระจกใส่ครอบไว้ แต่ก็ไร้ผล วงสีแดงนั้นกลับขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สีเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสีแดงคล้ำ ดูคล้ายสีของเลือด คุณภูมิรู้สึกไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขารีบเปิดกรอบกระจกออกมา แต่ปรากฏว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าโชยฟุ้งออกมาจนเขาแทบอาเจียน ไม่รู้ว่าเป็นอุปทานหรือไม่ แต่เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของความตาย ที่มาลอยวนเวียนอยู่ณขนาดนั้น คุณภูมิรวบรวมความกล้า เอานิ้วมือไปสัมผัสกับสีแดงที่กำลังแผ่ขยาย ของเหลวที่ติดนิ้วเขาขึ้นมา มีกลิ่นเหม็นคาวที่คุ้นเคย มันคือกลิ่นของเลือด ทันใดนั้น ปรากฏดวงตาคู่หนึ่ง จ้องมองออกมาจากภาพนั้น พร้อมกับรอยเลือดที่กำลังเปลี่ยนเป็นสีดำ ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง และค่อยๆหยดลงมาที่พื้น ทีละหยดทีละหยด ผืนหนังแผ่นนั้น เริ่มหดเกร็ง ก่อนจะบิดไปบิดมา ราวกับมีชีวิต เหมือนคนที่กำลังดิ้นไปดิ้นมาด้วยความทรมาน ในหูของคุณภูมิ ได้ยินเสียงกรีดร้อง ผสมกับเสียงท่องมนต์คาถา ซึ่งอัดแน่นไปด้วยความรู้สึกเครียดแค้น และนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณภูมิสัมผัสได้ ก่อนจะหมดสติไป และเขาก็ฝันร้าย คุณภูมิจำความฝันคราวนั้นไม่ได้ แต่สิ่งที่พอจะนึกออกในห้วงความทรงจำก็คือ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกรีดร้องอย่างทนทุกข์ทรมาน เธอคลืบคลานเข้ามาหาคุณภูมิ พร้อมกับมือที่เหี่ยวแห้งคู่นั้น พยายามยกขึ้นไขว่คว้า ใบหน้าของอีกฝ่ายให้ความรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างมาก แต่ยังไม่ทันจะได้สังเกตอย่างละเอียด ก็มีควันสีดำพุ่งขึ้นมา แล้วฉุดกระชากผู้หญิงคนนั้น ลงสู่ใต้พื้นดิน ก่อนจะฉีกทึ้งร่างของเธอออกเป็นเสี่ยงๆ คุณภูมิสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที และพบว่าผืนหนังปริศนานั้น ยังอยู่ในกรอบบนกำแพงเช่นเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อรวบรวมความกล้าแล้วเดินเข้ามาดูใกล้ๆถึงกับต้องใจหายวาบยิ่งกว่าเดิม เพราะรอยเลือดที่แผ่ขยายนั้น มันได้หายไปแล้ว พร้อมกับหญิงสาวบนภาพวาด เหลือเพียงจุดแต้มสีแดงสดจุดเล็กๆคล้ายดอกไม้สีแดงกำลังผลิบาน วันรุ่งขึ้น คุณภูมิจึงรีบเดินทางไปที่วัด เพื่อทำบุญให้กับหญิงสาวคนที่ฝันเห็นนั้น หลังจากถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจึงตัดสินใจถามพระชลา เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ท่านเพียงตอบว่า วิญญาณตนนั้น มีความผูกพันบางอย่างกับคุณภูมิ และไม่ได้จะมาทำร้าย ท่านแนะนำว่าให้หมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับหญิงสาวในภาพวาดนั้น แต่เมื่อคุณภูมิพยายามถามต่อ ท่านก็ไม่ยอมตอบอะไรอีก ด้วยความสงสัยที่อัดอั้นอยู่ในใจ คุณภูมิจึงโทรไปคุยกับช่าง คนที่มาช่วยเปิดประตูห้องให้ เพื่อขอคำปรึกษา ช่างคนนั้นจึงแนะนำคนรู้จัก ซึ่งเป็นหมอผีผู้เชี่ยวชาญด้านคาถาอาคมคนหนึ่ง สองวันถัดมา หมอผีก็มาที่บ้านของคุณภูมิตามคำเชิญ เมื่อยกแผ่นหนังให้หมอผีตรวจสอบ สิ่งที่หมอผีคนนั้นพูด ทำให้คุณภูมิตกใจจนแทบสิ้นสติ ผืนหนังแผ่นนั้น มันไม่ใช่หนังสัตว์อย่างที่เข้าใจ แต่มันคือหนังของมนุษย์ ซึ่งถูกถลกออกมาทั้งเป็น และทำพิธีกักขังวิญญาณ สาปแช่งไม่ให้ได้ไปผุดไปเกิด ผืนหนังผืนนี้ จึงบรรจุความแค้นไว้อย่างเข้มข้น หรือที่เรียกกันเป็นภาษาชาวบ้านว่า ผีเฮี้ยนนั่นแหละครับ คุณภูมิสอบถามถึงวิธีป้องกัน หมอผีจึงได้ให้คาถาไล่ผีมาหลายบท พร้อมมอบตะกรุดป้องกันสิ่งชั่วร้ายไว้ให้ แล้วกำชับเตือนว่า วิญญาณตนนี้สะสมพลังมานาน ซ้ำในอดีต ยังเคยเล่นคาถามนต์ดำ จึงมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าผีทั่วไป นับจากวันนั้น ทุกอย่างในบ้านก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดูเหมือนกับว่าวิญญาณตนนั้น จะล่วงรู้ถึงจุดประสงค์ของคุณภูมิ จึงพยายามขัดขวางเขาทุกวิถีทาง ในตอนแรกเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ เช่นข้าวของเครื่องใช้เคลื่อนที่ได้เอง มีเสียงเดินในบ้าน หรือเสียงร้องโหยหวนซึ่งลอยมาตามสายลม แต่นับวันมันก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จนคุณภูมิเริ่มทนไม่ไหว ทุกครั้งที่นอนจะรู้สึกกระสับกระส่าย ข่มตาหลับไม่ลง บางครั้งก็รู้สึกมีคล้ายน้ำหนักกดทับบนหน้าอก จนหายใจไม่ออก คุณภูมิคิดถึงคำพูดของพระชลาขึ้นมาได้ว่า วิญญาณตนนี้ไม่ได้มาร้าย เขาจึงตัดสินใจเลิกท่องคาถาป้องกัน และนำตะกรุดไปเก็บไว้ ทุกอย่างเริ่มสงบลง เหลือเพียงความรู้สึกหนาวเยือก และกลิ่นหอมของดอกไม้ ที่พัดโชยมาเป็นบางช่วงเท่านั้น ตอนแรกคุณภูมิก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก จนเมื่อเขาเห็นกลีบดอกไม้สีชมพูในห้องนอน ซึ่งมีกลิ่นหอมชวนดม เหมือนกับที่ได้กลิ่นอยู่บ่อยๆในช่วงหลังมานี้ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในบ้านของเขา ไม่มีต้นไม้ที่มีดอกสีชมพูเลยแม้แต่ต้นเดียว หลังจากวันนั้น กลีบดอกไม้ชนิดเดิม ก็ปรากฏตามที่ต่างๆในบริเวณบ้านยามค่ำคืน เมื่อลองสังเกตดูแล้ว คุณภูมิพบว่ากลีบดอกไม้เหล่านี้ มันกำลังบอกอะไรบางอย่าง มันเรียงต่อกันเป็นเส้นทาง เหมือนจะพยายามนำพาเขาไปยังที่แห่งหนึ่ง เวลาผ่านไปประมาณสามอาทิตย์ ในที่สุด คุณภูมิก็ได้รู้ว่าดอกไม้เหล่านั้น มันมาจากที่ไหน เมื่อมาสังเกตดูจุดสีแดงคล้ายดอกไม้บนผืนหนังนั้น เขาพบว่ามันร่วงโรยจนเกือบหมดต้น เหลือเพียงกิ่งก้านแห้งโล้น ที่มีจุดสีแดงของดอกไม้ไม่ถึงสิบจุดเท่านั้น จนถึงวันที่ดอกไม้ในภาพวาดร่วงโรยจนหมด กลีบดอกไม้กลีบสุดท้าย ก็นำทางเขาไปสู่ห้องเก็บของเก่าห้องหนึ่งในบ้าน ซึ่งเขาไม่เคยสนใจจะเข้าไป คุณภูมิจึงตัดสินใจเปิดเข้าไปดู ในห้องนั้นมีฝุ่นจับอยู่บ้าง แต่โดยรวมค่อนข้างสะอาด คาดว่าคุณพ่อคงเข้ามาทำความสะอาดเป็นประจำ ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาหันซ้ายมองขวา เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มค้นตรงไหนดี ทันใดนั้น ก็มีสมุดเก่าๆเล่มหนึ่ง ตกลงมาตรงหน้า ในนั้นมีรูปถ่ายสีซีดจางแปะไว้เต็มไปหมด คุณภูมิพลิกหน้ากระดาษไปมา จนมาสะดุดตาที่รูปภาพที่สอดอยู่ในหน้าสุดท้าย มันเป็นรูปถ่ายครอบครัวหนึ่ง ผู้ชายในภาพนั้น เป็นพ่อของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย และเด็กที่นั่งอยู่ตรงกลาง คือตัวเขาในวัยเยาว์ ดูแล้วน่าจะอายุสักราวๆ สองถึงสาม ขวบ ส่วนหญิงสาวที่นั่งอยู่ด้านซ้าย เป็นคนที่เขาไม่ค่อยคุ้นหน้านัก แต่เมื่อลองพิจารณาดูแล้ว เธอจะต้องเป็นแม่ของเขาแน่ๆ แม่ คุณภูมิรู้สึกวูบโหวงขึ้นมาในอก แม่ของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็ก จำได้ลางๆว่าเป็นช่วงเดียวกับที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ พ่อของเขาได้แจ้งข่าวร้ายนี้กับคุณภูมิ แล้วก็ไม่เคยพูดถึงแม่อีกเลย ราวกับว่าแม่ไม่เคยมีตัวตน มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาทันที ว่าผีตนนี้ มีจุดประสงค์ใดกันแน่ ถึงได้พาเขามายังที่แห่งนี้ เมื่อกลับไปพิจารณาดูที่รูปดีๆอีกครั้ง คุณภูมิก็ได้รู้คำตอบ ตัวเขารู้สึกสะท้านจนมือไม้สั่น อยากจะกรีดร้องออกมา แต่ลำคอมันกลับแห้งผาก จนไม่อาจเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ หญิงสาวในรูป กับผีตนนั้นที่เคยเห็นในความฝัน มีใบหน้าเหมือนกันอย่างไม่ผิดเพี้ยน ความทรงจำมากมาย ไล่เรียงกันมาเป็นฉากๆ ความจริงตรงหน้าในตอนนี้ มันชัดเจนเสียยิ่งกว่าอะไร เริ่มที่ปู่ของเขาเสียชีวิต และเขาได้ยินคุณพ่อพูดว่า มีคนเล่นของใส่ จากนั้นไม่นาน แม่ของเขาก็เสียชีวิตไป ก่อนที่จะย้ายมาบ้านหลังนี้ได้ไม่นาน ห้องนั้นถูกปิดตายตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาเข้ามาอยู่ ส่วนพ่อไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย กระทั่งบรรดาญาติญาติฝั่งแม่ พ่อก็ยังไม่เคยให้มาเยี่ยม ผืนหนังแผ่นนั้นเป็นหนังของมนุษย์ เมื่อตอนมีชีวิตอยู่ เคยเป็นผู้ใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำ ต่อมาถูกถลกหนังออกทั้งเป็น และวิญญาณก็ถูกกักขังอยู่ในนี้ จนถึงวันที่คุณภูมิ ได้ตัดกุญแจและเปิดประตูเข้าไป ผีตนนั้นพยายามพาเขามาที่ห้องแห่งนี้ ทำให้เขาได้เห็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นคือใบหน้าของผู้หญิงที่เป็นแม่ของเขา คุณภูมิหยุดความคิดของตนเองลงเพียงแค่นั้น เขาไม่ต้องการจะรับรู้และหาคำตอบใดๆอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน คุณภูมิตัดสินใจทุบบ้านหลังนี้ และขายที่ดินนั้น ก่อนจะย้ายไปใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัด ตามที่ชาวบ้านในบริเวณนั้นเล่าขานกันมา คือทุกค่ำคืน จะมีเสียงผู้หญิง ร้องไห้โหยหวนด้วยความเจ็บปวด ปะปนไปกับเสียงสวดท่องคาถา จนไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่ต่อ ที่ดินนั้นจึงถูกปล่อยทิ้งร้างมาจนถึงทุกวันนี้ และภาพวาดบนผืนหนังนั้น ก็ได้หายสาบสูญไป ไม่เคยมีใครได้พบเห็นมันอีก จวบจนทุกวันนี้